ท่านผู้มีเกียรติ ที่มาในวันนี้นะคะรายวิชาประวัติศาสตร์ในการสอนนะคะ ก็เลยทางโรงเรียนก็อื่นขอเชิญทางคณะรับชมนะคะเด็กๆของเรา
จากไปตั้งแต่วันที่5วันที่5เดือนกันยายนพ.ศ.
สองฉบับ ได้ฮับหรือเปล่าคนดี จากไป ถ้าบุญฉันมีคงจะได้เชยชมถ้าบุญฉันมีคงจะได้ชมเชย เพียงสาม ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการแสดงที่เป็นการต้อนรับทุกท่านอย่างเป็น
ในการดำเนินการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม จังหวัดชัยนาท ของโรงเรียนอนุบาลสรรพยา ได้รับการส่งเสริมและสนับ
ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ เราจะให้เด็กของเรานะคะได้ออกไปเรียนรู้นะคะจากสถานที่จริงนะคะ แล้วก็ได้เห็นสถานที่จริง ซึ่ง เราได้ไปเห็นสถานที่จริง แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจนะคะในท้องถิ่นของตนเองนะคะ เพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์นั้นนะคะ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะมี1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ และผอ.นะคะ
นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะต้องขออภัยเมื่อกี้นี้ลืมไปนะคะ
และคณะนะครับตรวจติดตาม ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรมของจังหวัดชัยนาทในวันนี้ฝอที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่เราจะได้นำ การดำเนินงานของโรงเรียนอนุบาลสรรพยาในครั้งนี้ครับ
ไม่พูดเยอะค่ะ เพราะว่าเห็นใจเห็นบอกว่าลูกๆกำลังกวาดน้ำกันอยู่ น้ำจะเข้าห้องนะทีนี้ก็ท่านก็นำเสนอไว้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านรองที่ท่านให้การต้อนรับนะคะ เป็นอย่างดียิ่ง อันนี้อร่อยมากเลยค่ะโซดา <laughs> ขอบคุณนะคะ ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาฟังคณะกรรมการกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดียิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
พระแม่ทิมนะคะคณะครูทุกท่านและก็ วันนี้นะคะพวกเราคณะกรรมการคณะทำงานนะคะเดี๋ยวเป็นคณะกรรมการกำกับติดตามทุกส่วนราชการในจังหวัดชัยนาทเพื่อที่จะให้ประชาชนพี่น้องชาวบ้านตลอดจนลูกๆนักเรียนและเยาวชนของจังหวัดชัยนาทเราได้
มันสูงนะคะพอมันตกมาแล้วตรงนั้นอ่ะ มันก็ลง มันมีแค่ทางระบายที่ตรงข้างสนามฟุตบอลนะคะแล้วทีเนี้ยพอมันตกมา
สำหรับแขกที่ท่านได้เป็นผู้ติดตามมานะครับเรามีเก้าอี้บริการ สามารถเมื่อนั่ง
ผู้แทนนะคะผู้แทนสำนักงานท่องเที่ยวนะคะและกีฬาจังหวัดชัยนาทนะคะดร.ธัญลักษณ์จันทร์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนายกค่ะอื่นดิฉันขอแนะนำนะคะทางฝ่ายบริหารที่เข้าร่วมต้อนรับในวันนี้นะคะท่านแรกนะคะจะเป็นคุณครูอารมณ์ ท่านที่สองนะคะจะเป็นคุณครูนิสากรเก่งกสิกิจนะคะฝ่ายรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เป็นคุณครูนะคะ
ครับ เป็นคุณครูครับ เพิ่งมาอยู่ได้ปี
ตั้งแต่ชุดนักเรียนเนี่ย
พอดียูนิฟอร์มวันพุธเป็นยูนิฟอร์มเกี่ยวกับส่งเสริมเรื่องพละศึกษาครับเรื่องการเล่นกีฬาครับ
จะบอกว่าท่านหน้าเด็กมาก ที่วันนี้ได้เรียน ต้อนรับคณะเรานะคะเป็นคณะติดตามผลการดำเนินงานขับเคลื่อน การให้ความรู้ ผลเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ แล้วก็มีเหตุขัดข้องไหมก็ ไม่แสดงว่าท่านเตรียมนำเสนอใช่ไหมคะนะคะก็ขออนุญาตเปิดนะคะก็เดี๋ยวเราคงต้องลำดับโดยการ
จัดการเรียนการสอนยังไงนะคะ แล้วก็พอจังหวัดเรามีนโยบายหรือมีโครงการในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองทรงคุณค่านะคะ ก็เลยได้นำโครงการนี้เข้าสู่โรงเรียนเข้าสู่สถานศึกษานะคะ วันนี้ได้มีนอกจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ฉันนางสาวพัชรีกำลังจันทร์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางคณะทุกท่านได้มาติดตาม
ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และก็มัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เราก็จะเน้นไปที่วิชาประวัติศาสตร์เป็นหลักนะคะวิชาพัฒนาการของดินแดนในทวีปเอเชียค่ะ สำหรับมัธยมศึกษาปีที่3นะคะก็จะเน้นไปที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็ออสเตรเลียค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าการเรียนการสอนที่มีเรื่องของหลัก
วันนี้พวกหนูจะพามาเยี่ยมชมโรงพักเก่าบ้านสรรพยาของเรานะคะ รู้ไหมคะเป็นอาคารอนุรักษ์และจัดการท่องเที่ยวนะคะ และก็มีนิทรรศการภาพเก่าด้วยค่ะ
ขณะเดียวเองนักเรียนก็ได้เรียนรู้ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ด้วย ก็มีการนำนักเรียนเข้าสู่แหล่งเรียนรู้ด้วย
ก็จะเป็นเกี่ยวกับการศึกษาตำนานท้องถิ่นของสามพยา เราก็จะรู้อยู่ว่าพื้นที่ของเรานะครับมันอุดมไปด้วย ตำนานช่วงงานรบนาช่วงสมัยก่อนนะครับในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่หลังจากงานโควิดมาเราก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทางงานจังหวัด
ก็อยู่ในหลักสูตรในสิ่งที่คุณครูเนี่ยทำอยู่แล้วบูรณาการเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่วันนี้เรามาบอกให้ท่านผู้ใหญ่ในโรงเรียนสรรพยานะคะสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยชัยนาทได้ทำอะไรบ้าง ซึ่งทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องตื่นเต้น เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วศึกษารู้ว่าพวกเราทำกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
หน้าที่พลเมืองนะคะก็ จะมีทั้งสาระหน้าที่พลเมืองที่เป็นพื้นฐานนะคะแล้วก็ที่เป็นเพิ่มเติมนะคะ
ผมมาเป็นทหารนะผมทำอะไรบ้าง ผมเล่าประวัตินิดนึงไหนๆก็มาแล้วก็ ผมมาใกล้จะเกษียณแล้วครับเป็นทหารรักษาพระองค์ ก็ หลักๆก็คือเป็นหน่วยรบกำลังรบ ก็เป็นพวกหน่วยโดดร่มมาประมาณ10 ปี คือหน้าที่หลักก็อยู่ที่ ลพบุรี และถึงเวลา